สบายดีพี่น้อง โอ้รถเพิ่นได้มีบ่อนจอดใหม่ล่ะ สบายดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย พ้อกันตอน แลง มาเลาะถามเบิ่งสีแล้วก็แวะมาเบิ่งทางนี้ มาซื้อน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางซุเพิ่นทีมงานซุเพิ่น กำลังสร้างบ้าน ครึ่งหนองแล้วบ่เนาะน้ำนี่เนาะ พอเล่นแล้วบ่จักหวะ ไหลอยู่ส่ำนี้น่ะไหลอยู่เด้
เอาแล้วมันเบิดแดดไง
เอาเลย เอ้งไก่เลย
มันแค่เปล่าลงมาเจ้าสี่ ให้มันมีอากาศ สิบเมตรโอ้ยมันเกินกว่าว่ะ เนาะยังหานี่ก็พอแห้ง
บายดีพี่น้อง
มันบ่อยากเลิกกว่า
อันใด
เที่ยวมันต้องทางเลิกๆนี่แหละ
เพิ่นโซลาร์เซลล์นี่
ทางจักเม็ดนี่
สามสิบสี่ละบ้าวะ
สามสิบสี่ แต่เขาเอาท่อลงไปแค่เก้าสี่ ปาให้มันมีอากาศอยู่สิบ
มอง บ่ ถูกบ่ละบ้าอันเขตอันตัวใดนะบ่อันสามสี่นะจากตัวใดขึ้นมานี่
เออ
ไดมันจุ่ม
อืม
จากตัวปั่นเอาน้ำขึ้นมานี่เลย
ลงเลย ของไดมันบ่ได้มีสายย่อนคือได
อ้าว
เจ้าว่าน้ำไหลบ่พอว่าจักจะไหลค่อยไหลแห้งอยู่
โอ้ยน้ำบ่โอ้ยน้ำบ่เทิง
ไหลเข้าน้ำมันดูดมันดูดบ่ปกติหั้นนะมันน้ำบ่ไหลบ่แห้งบ่
อย่าคล้ายๆมันเบิดนี่นะว่าเรา
น้ำเบิดนะ
เออมันจูดมาประมาณนาทีสอง
มาเป็นบาท
สองปี
นาทีแล้วก็เบิด
อ้าวเจ้าหัดตก
แล้วก็จูดมาอีก
นาทีแดดส่ำนี้นะเออ
จากสอง
นาทีแดดส่ำนี้มันต้องไหล
ตาตาด
ยกขึ้นตรงนี้
ตาดๆคือไหลเสมอมันก็จ้อ
แม่ เออต้อง
จ้อจ้อ
ถึงเช้า
สม่ำเสมอ อันนี้มันจูดมาแล้วเบิด
เดี๋ยวมันบ่ถูกอ่างน้ำ
เออจูดมาอีก จะว่าเขาญาติมาน้ำมันมัน
บ่ถูกอ่างน้ำมันเลยอะ
เอออย่าอย่ามันอย่ามันน้ำวิทย์อันนั้นท่ออันนั้นเด้
มันต้องเอาลงอีกคันว่าคันว่าตั้งสามสิบปลายนะ
แต่ว่า เออต้องต้องย้อนลงอีกว่าดาว
ก็ต้องเอาให้มันฮอดจักสามสิบเมตรพู้นแหละ
แม่นแม่นต้องสามสิบ
อืม
นี่แหละ
ถ้ายังเป็นคือเก่าก็ต้องลงอีก
ลงอีกลงอีก
แม่น
เบิ่งมาเบิ่งมื้อนั้นน้ำไหลบ่ทัน
อ่ะ
น้ำแบบว่าน้ำมันเข้าอันไดบ่ทัน
ไปเอาใบ ปาดมาแล้วนะแล้วแก้
แม่น น้ำ
เออ
ก็ได้
น้ำขาดว่าซั่นซะ
น้ำขาด
เนาะน้ำบก
ใบป่าตัวนี้ค่ะ
มา เบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ใบป่าตัวนี้
เอามาใหม่แล้วนะ
กระท่อม ริมน้ำ
เอาตัวมาป่า
<laughs> สร้างก็ได้มีแต่แก่กับแก่นะ
แก้อีกแล้ว
แก่อีกแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เขาหนาวเอา
หัวหน้าอยากได้ได้ได้บัดนี้
เขาหนาให้ยับลงอีก
เสาน่ะ
เออ
สูงโพดว่ะ
มาสูงโก
เฮาที่บาทลำบากเฮาที่บาทเนี่ยปาดใหม่อีก จุกขี้เฮานะ
เด้อเอ้ย
สูงโพดห้วยยามน้ำน่ะมันก็เต็มมันก็
ว่า
คุ้งพื้นนั่นพู้นแหล้ว
ก็ยากนั้นเราจะทำแบบแมบน้ำไปเลย
เออเรามักแบบว่าแช่น้ำไปเลย
เอาขาย้อนลงน้ำได้นะ
ของใหม่มันหนาอย่าง
อืม
ว้า
พี่มันก็
หากเฮามานั่งนั่นนี่ก็สูงอีหลีเด้บ่ดาวเลยนะ
สูงหั้นแหละ
สูง อืมสูงวิทย์เนี่ยวิทย์วิทย์หน้าดินเด้
ตั้งตรงขึ้นก็ตั้งตรงขึ้นมันก็หูแล้ววิทนาดินมันแล้ว
อ่ะ
ซึ่งว่าซุมเจ้าก็สิได้ตัดเสาอีกนี่
ตัดเสาลง
บ่ได้ตัดบากที่ชื่อเป็นทุบทิ้ง
ทุบถิ้ม
เทิงนะทุบทิม
บวิทโบทุบก็อาจชีวิตอยู่นะเดี๋ยวตรงมันนานเนี่ยหนาใหญ่อยู่เลย
เออว่าง่ายเขาเขาจะบากได้
เออเขาจะบากทั้งลุ่มมันได้นะเดี๋ยว
เออบ่ทุบกวิทย์เนี่ยบ่
เด้อคันเบิดนี่แล้วคันต่างก็มีวิทนาดินผันเราผมไปจากนั้นนะ
อืม
วิทย์คือว่าเราว่าหั้นแหละมันสูงเราอยากได้แปะกับดินนี่เลย
แม่น
แกกับดิ
อืม
กี้หาโทว่าเอาได้จะตั้งเช้ากันหั่นน่ะ
อ่า
ตะกี้เพิ่นยังว่าตั้มอยู่เลยตอนตั้งเช้านะ
ฮ้วยบัดมาบัดไม้ตัวนี้มันมาขึ้นเนาะมันขึ้นตั้งเท่าใดเซน
เออเทินอยู่ได้บาดนี้
<laughs>
บ่ตอนอันตั้งเสาที่แรกนะสมมุติว่าเฮาบ่ทันได้เทปูนนะบ่เอาอิหยังกาดเบิ่งก่อนหรือว่ากาดเยอะ
กาเน่งเชือกแล้วตะกี้นะ
นิ่งกะยันจุ๊บเจ้าบ่นิ่งมาพี่นะ
เน่งได้หาบขึ้นไปพูดแล้ว
เออ
ไม่มันเป็นไม้หนาใหญ่เนาะบาดนี้ไม้หนาชามขึ้นมอนี่ก็หนาชามขึ้นอีกหน่อย
มันลดนูนขึ้นติ
เออ
มันก็สิสูดอันนี้เอาอันนี้รอดพื้น <laughs> สิได้
เออ เออ เนาะ มันนะขึ้นมันเราแห้งกระสูงคูณขึ้นติเนาะ
แก้ไขสร้างเอ้ย ทุบบ่
ทุบเพิ่นว่าเขาบ่ทุบก็แม่นปาดไม้นะ
อืม
เราเด้มองเพิ่นขีดไว้นี่เด้
อืม
ปาดไม้ปาดแล้วเอาอันสองไม้สองอันนี่ยับลงบัดนี้นะ
อืม
ตัวนั้นคือกันนะตัวนั้นยับลงตัวนั้นยับลงสี่เสา คันบ่ทุบก็จังเอาตัวนี้ขึ้นไปได้บัด
อืม
เสาต่อนี่นะ อืม นะว่า
สร้างเกย สร้างยุงขี้แล้วตอนนี้นะ
ยุงวุ่นที่มาข้อมาพี่น้องเอ้ย
เออ
เลิกไปได้บ่ได้เว้ย บ่ฮักที่
งบเท่าใดศาลาส่ำนี้หึ
แบบนี้
อืม
โอ้บ่ดาวเอ้ย
จำเพื่อน
คอยว่าเติบนึงอยู่ได้นี่
หมื่นปลายอยู่บ่ ซื้อสองหมื่นบ่
หักหมื่นห้าแล้วบ่อยู่แล้วแล้ว คิดว่านี่
อืม
เพราะว่าเฮาเฮาเฮาได้ซื้อทุกอย่างเด้อาจจะเฮามีไม้นี่อาจสิ บ่แพงปานใด
อืม
เพราะว่าอันนี้เฮาเนาะ เอาเพิ่นเซานี่ก็ ก็หลายร้อยเติบเลยเด้นี่
หน้าเท่าไรนี่สิบห้าหรือสิบสอง
หน้าสิบสองนี่
ส่ำนี้เด้เนาะที่ว่าเราเว้ากันน่ะ
เออเขาถามว่านี่กันนี้แล้ว หน้าสิบสองบัดนี้ จักสิเท่าไรเนาะ ที่แน่ๆก็สี่สี่ต้นนี่ก็ห้วย ก็หลายพันเติบอยู่
ก็เม็ดละระดับเม็ดละสองร้อย
เออ บาทนี้ไม้อีกเด้นี่ไม้นี่อีกเด้นี่
เส้นละเท่าใดร้อยนี่ก็ได้
อ่าเส้นนึงมันก็หลายร้อยอยู่เด้นี่ เนาะ เพื่อเสาต่ออีกเด้บัดนี้
ถ้าตอนนั้นซื้อมาอีก
แม่นเพิ่นหาก็มาส่งวังเตียงนี่ได้นี่
ซื้อมาแต่ไส
สี่ต้นซุ้มอันนั้นแหละลูกแม่ใหญ่ซ้อนนั่นแหละมาส่ง
เออไม้แดงบ่ไม้หยัง
ไม้แดงยังดีได้บ่ดาว
ป๊าด
<laughs>
ต้นเท่าใดเนาะ
จังว่าเพิ่นยังบ่ทันได้จ่ายเงินกัน
ไม้นี่ก็เขาเจ้าเลื่อยให้นะ
โดยแม่น
เออ
เลื่อยให้เพิ่นกบให้เลยนี่
อืม
มาสร้างบ่มีกบนี่มีแต่
อืมสั่งให้กบ
สร้างกับ
มาให้เลย
ให้กบใหม่เลยสร้างก็มีแต่ซอยแล้วก็ประกอบกันรถ
ก็ยังมายุ่งโต้พื้นบ่ได้นี่วะนี่
ยังไม่ สร้างมาจากง่ายเลยพี่น้องเอ้ยก็ยัง ยังมายุ่งตัวนี้อยู่ สร้างมาอยากเฮ็ดง่ายๆอยู่ว่าซั่นยังก็ให้เขากบมาให้เลย
แก่
ประมาณเท่าไดบ่ดาวตีราคากลมๆมาเยอะนี่
เขาไล่เม็ดแนวใดว่าไม้อันนี้ เราก็ยังบ่รู้
เม็ดสองร้อยบ่ ถ้าสมมุติหาหกร้อยธรรมดาอยู่บ่มันใหม่บ่ได้ยาวบ่ได้
โอ้มันก็
สองเมตรหาบ่ฮอดบ่สองเมตร
สองเมตรเต็มอันนี้
ฮะสองเมตรเต็มบ่
อืม
หรือว่าซาวเนาะ
อืมสองเมตรซาว
เต็มที่ประมาณนี้แหละ
สองเมตรซาวนั่นแหละ
ประมาณสี่ร้อยเอาเนาะ
อืม
ตีว่าสี่
ต้นละสี่ร้อย
คิดว่า
บ่ว่าสามร้อย
<laughs> คิดว่า
เมตรละร้อยห้าเมตรละร้อยปลายนี่แหละ
<laughs> เพิ่นก็ยังบ่รู้เพิ่น
สร้างคิดว่า ต้นเท่าไรไม้แดงนี่ เสา ฮะ ต้นสี่ร้อย
สี่ร้อยได้บ่ดาวเอ้ย
ถามไว้แหละ โอ้สี่ร้อย
ได้ละเออ สองเมตรเช้าปลายบ่ดาว
เออ
สองเมตรเช้าปลายฮะเขาก็เอาอยู่ในสองเมตรเช้าเลยเนาะ
อืมเผื่อซบลงไปไหนกัน
สำหรับตัวนี้อ่ะ สองเมตรเช้าต้นสี่ร้อยบ่ลูก
มันบ่ได้มี ทรงโมเดิร์นบ่
โมเดิร์นหรือธรรมดา
กระท่อมนี่
เด้ช่วงที่จะทำ
เออ
ทำน้อยนะ
ไม้กาอะไรก็ตอกไม้กลางขึ้นไปอีก อืม นะต้นเมื่อแหละ
ฮะ เมื่อแล้ว
<laughs>
เมื่อเมื่อเมื่อเหือนบ่
กำลังแกะมันน้ำตาลนะเลยกลับซะก่อนพี่น้อง
กลับแล้วพอวันนี้กลับแล้ว
ใช้เพิ่นมีแนวของแว่อีกไปจ้ะ
ไม้หยังอันนี้นะ เป็นไม้ย่างไม้หยังนี่บ่
มาย่างมาดาว
เออ
ไม่ยากก็ไม่กู้
มุงหยังมุงสังนี่
สี่
ตะไคร้เมื่อยังวะนี่
เออเถีย
ต่างกับงานแก้พี่น้องเอ้ยมันหรอมาย่างเบิ่งน้ำมันก็เริ่มจะเล่นได้แหละพี่น้องพอคลาย คลายร้อน อืม ไปทางใดเนาะบาทนี่ แบกแฮทะลี่ทะลี่อะ
เนี่ยอยากป่าบ่ดาวเว้ย
ฮะ
เนี่ยอยากป่า
<laughs> น้องน้อยนี่
เร็วมาเด้อ
ผู้ทั้งนิ่งๆผู้ด้านนิ่งๆผู้
ไปเถอะ
ผู้แจ้ผู้เออ
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ เอ็ด
พอไม่หนีมาหวานแห
เฮือบเอาไปน้ำกัน
<laughs>
เชือกไปนะ
ได้อยู่ดอกบ่บ่เพียงหัวเข่า
บ่เลิกบ่
บ่เลิกบ่เลิกเลย
คือมีแต่อะไรมันจะได้กินอยู่ปะเนาะ
แล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้กันปลานั่นนี่มันก็บ่ยากดอกอยากก็มาหวานเอาเลยนะเนาะ มันแซวๆอยู่
นำเลย
กันเอาหัวอาหารมา
แน่ออกอะไรโต้สำแค้นนี่
โอ้โหตัวออกที่ใหญ่เลย
<laughs>
จำแก่เลยอะ
ออกกันง่ายวะ
เออ
น้ำเพิ่งพอไม่นี่หวานแหพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมา มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ยสิมันหรือบ่
มารุ่นมารุ่นมารุ่น
อ้าวบัดบ่มีไปบัดนี้ของใช่นี้ไว้
บ่รุ่นก็ได้อยู่ดอกป้านี่
คือบ่ลงน้องใหญ่ผมไปจังโตละสิบโล
น้องใหญ่นะ
โอ้
เออ
โอ้ยบ่ดาวเอ้ย
ตึกตึกชั่วโมงหนึ่งจักสิเห็นปลาตัวหนึ่งหรือบ่
มื้อ มื้อ มื้อหน้าเด้อจังมาน้ำกัน เนาะ
เอออันมา
อาศัยเล่นน้ำ
แม่น
มาตึกรถและห้องลุงว่าสิจูบออกหมดอยู่ได้
มื้อหน้าจังมาน้ำกัน
เออ มาอาศัยเล่นน้ำ
แม่นโอ้
ลุงว่าสิ ลุงว่าสิจูบน้ำออกหมดอยู่
เออ
มาอาศัยเล่นน้ำคลายเย็นนี่แหละเนาะ
คลายฮ้อน
เออ
คลายร้อนเนาะโอ้ยไกล
ไก่ฮ้อน
คลายเย็น
<laughs> คลายเย็น
ไข่เย็นบ่ดาวอ่ะ
แล้วมันเย็นเลยก็ได้
พี่น้องเอ้ย
โอ
เนี่
้
ยพี่น้อง
ว่าอยาก
โอ้ยปลานิ่มหน่อย
อันนั้นลูกมันเนาะ
ลูกมันได้หรือเปล่าเนี่ยนะ
ลูกปลานิลเนาะ
อืม
คันว่าอยากปลาบ่ได้ยากนะเนาะ
เนี่ยเนี่ย เอ้ย
เออมันออกอันนี้นะมันออกมันออกลูกบ่
ออกลูกได้ปลานินนี่
ออกลูก
เออ
ไม่ใช่ลูกได้
จังว่า
เอ้พี่น้องเอ้ย
ปลาตะเพียนก็มีลูกคือกันบ่จักเนาะ
ถ้าตัวใหญ่เขาเจ้าว่ามันได้อยู่ได้
มันคือลายอยู่บ่ก็มันนี่เนาะ
มา มาขอเราไปปล่อยบ่
โดยปล่อย
บ่ให้มัน
อืมมัน
รถบ่ดาว
ให้มันออกลูกนะ
ออกลูกอันนี้
อืมปลานินออกลูกได้
เห็นบ่อันนี้นะลูกมันนี่เนาะ
อืม
นี่ลูกได้นี่ตัวน้อยนี่
คันว่า สิอันตั้งแต่ปล่อยสิบ่ใหญ่มันก็บ่แม่นดอก
ปล่อยบ่ปลาน้อยนี่
แล้วแต่ลุง
ปล่อยเลยมันตัวน้อยๆ
มันยังน้อยโพดปลานินเนี่ยเพิ่นบ่ให้เอาเด้เนาะ
เออเพิ่นสิเอาลงน้องลงคอก
แซ่บได้ปลานิลอันนี้นะ
แซ่บบ่บ่ดาว
น้อยแต่วันซีนมันแซ่บได้ปิ้งก็แซ่บ
เออ ข้อยว่าปิ้งนั่นแซ่บปลา
มาเบิ่ง
อืม
ปล่อยมา
นิลนี่
มาสิน็อกเอาก่อน
สิมาขอเราไปมาขอเราไปปล่อยอยู่ไป
วิ่งเห็นมัน ข้าสั้นกัน ข้าสั้นกับทอด
ไปปล่อย
เออทอด
มัน
ไว้
ก็แซ่บ
สิก้างบ่หลายนะ
มัน มันบ่ค่อยมันเว้าเลยก็เนาะ
เออมัน
พู้นแหละ น้องใหม่เฮามีน้ำพู้นแหละสิ
เออ
มาขอลำเราไปปล่อย
เออ
แม่นของว่าเขาเอามาเขาก็เอามาแต่ธรรมชาติเด้
อืม
แม่น
ผู้เขาเอามาให้ก็ได้ ถ้าแม่นมันบ่ตายหิงก็เต็กหลายเนาะของเอามาผัดน้ำ
แค่นั้นเนาะมาเนาะ แม่นนี่ครับตาย
เข้ามาหลายอยู่
เอามาหลายแล้วป่าเนาะลุงเนาะ
หลายหลายป่าน่ะหลายลิเอามานะ
เครื่องเครื่องกะละมังเป็นเท่าใดโลเนาะเออใส่พุ้ยลูกกระพุ้ยเขียวๆน่ะเนาะ
ใส่พุ้ยได้เอามาเนาะ พุ้ย พุ้ยเขียวไงนะ
เครื่องกระพุ้ย
มาแล้วมันฮ้อนเนาะมามาปรับแดด
เออ
อืม
จะมาตาย
ผัดมาไกลอีกเนี่ยเนาะ
มาประมาไก่
ผัดมาได้ลงน้องกันน้อยเดียวหนึ่ง
แม่น
มาลงน้องกับโอ้เป็น สาวสามสิบสี่สิบผู้บ่จัก
ฮอดอยู่ดอกสี่ห้าสิบนะ
เออแต่ว่าบัด
แต่เอามาน่ะเครื่องกระพุ้ย
เออ
เอามาก็มันก็ตายนะน้องอีกเนาะมันเงาเลย
ในน้องมืออื่นมากับผู้น้องเหลือประมาณสิบสาวโตกันอย่างเหลือน่ะ
แม่น
จังหวะมันเอามาออกลูกไงเนาะ
เออมันมาออกลูกมันเป็นปลา
แล้วก็ตายอีกได้ช่วงนั้นก็โตบักใหญ่สัมภามือนี่ตายนี่น้องนี่
เออแม่น
เออ มาพี่น้องมา
แต่ว่าคืออยู่นี่ลูกมันอะไรแล้วนี่แซวๆ
ลูกมันหรือเปล่าเว้ย
ลูกแล้วนี่มันดีใจมันแบบว่าคือพ้นสิตกมันดีใจ
แม่น
เอาน้ำนิ่งๆพู้นแหละโตไปโลน่ะ
โตเป็นโล
อืม
ทางไหนมันเลิกหรือเปล่า
แจทั้งหูลุงโอ้ทั้งแล้วแจทั้งอาเขต
เอาดูแจนะน้ำนิ่งๆนะน้ำมาแล่นดูดไปแล้วนะ
เนี่ย
ทางนานะ
เลิกกะขั้นย่ามนี่
ครูไพ่จุดจวด
เฮ้ยเอาไหมเอาไหมปอโธ่ไพ่ยังวะ ไพ่ยังหรอวะคือจวดกันแท้
เขามัน
เฮ้ย
โอ้โหตามแพ้ละ
ตามแล้วตามแล้วเนาะ
แพ้แล้วแพ้แล้ว ตึ้งรถ จับสายตรงไหนเนี่ยตึ้งรถเขาไม่บอกออกก่อนเด้อ
เอาบ่ปลาข้าวมันน่ะ
เอา
ปลานิ่นเอาอยู่ดอกคันตัวใหญ่เอา
เฮ้ยไพ่จะจวดแล้วผู้
ตัวยันแต่ปลานิ่นนั่น มันปลาขมันใหญ่เอาแล้วไปลาบเนาะ
อืมตามมันตามอยู่หรือเปล่า
บ่
เอาเลย
ทุกใช้ไผ่เลย
ต้องเฮขาดเดี๋ยวเนาะ
มันบอกออกดอกมันผี
ยังอยู่ได้นี่
ฮึ
ยังอยู่ได้นี่
ฮึฮึพี่น้อง
อืออืออือ
ฮึตัวละโลคือว่าได้ดิ
รุ่นรุ่นรุ่นบ่มีการมุด
หักบ่ต่ำเลย
บตามเลยขี้มันน่ะคึงแล้ว
เรือมันแล่นขึ้นมาแล้วมุด
โอ้ย
ฮึนั่นดิ
โอ้ยปลาขมัน
นี่บอกปลาข้าวมันน่ะ
เนี่ยเขามัน
แต่ปลาขมันน้อย
<laughs> ดิ้นต้องเป็นโลใช่ปะ
อ๋อปลานิ่นเพราะว่า
เฮ็ดวันนี้เนาะ
เออตัวถือเลยเข็มรุ่นโลดปลานิ่นแน่นอน
ไม่ใช่หม้อยบ่ได้ต่ำได้เดี๋ยวนี้นะ มันแล่นลอยแล้วบ่
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวใหญ่ไปแล้ว
ตอนจับทวิตนั่นตึงเลยได้ นี่ดูนี่หน่อยนี่นะหน่อย
มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่น้อยนึงปลาขมันเออ
ลูกมันเนาะนี่เนาะ
อืม
ลูกมันแสดงว่าแม่นอลีลูกปลานิ่นยุบๆอยู่นี่
อืม
พี่น้องมา
โอ้ยตัวใหญ่ครับบ่เห็น
เออปลาข้าวมันนั่น กระลายเนาะ
เออ
แล้วปล่อยลายอยู่ปลาข้าวมัน
หลายตึกได้แถมบ่ทันได้กินเลยได้
ยังไม่ได้กินเลยเพิ่นว่า
คือว่ายามน่ะตัวบักใหญ่ๆนี่ก็ได้เบิด
นี่พี่น้องเอ้ย
กินหมดแล้วชุมใหญ่นะ
อืม
ชุมใหญ่นะช่วงสร้างมาเฮ็ดงานดี
เอาไปจำไปก้อยบ่เลย
แม่นไปก่อยไปจับ
ปลานวลจันทร์เนาะช่วง
โย้ยไปนอนจันทร์
ใครเป็นคนมาตึกบ่เนี่ย
ปล่อยพ่อเราตัวนี้ประมาณปล่อยตัวนะ
แต่ลุงก็อยากได้ก็เอาบ่
มันง่ายอยู่แล้ว
บ่อยากได้แล้วก็ปล่อยปล่อย
เน้นแต่ปลาเพี้ยนนะ
<laughs> เมียเพิ่นอยากนะ
โอ้ยเจ้าเราดีใจพี่น้องเอ้ยต่ำตึ้งโลด
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย ไปพ้อกันใหม่